ครับ สวัสดีนะครับ ก็กลับมาอยู่กันในเกม World of Warships blitz กันอีกครั้งนึงนะครับ ก็ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นคลิปที่อัดไว้ก่อน นานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวต่อจากคราวนู้นเนาะเสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยก็ ถ้าใครอยากจะฟังเสียงชัดๆก็กรุณาเร่งเสียงเพิ่มนิดนึงเนาะผมก็ปรับเสียงคลิปให้มันเบาสุดแล้วนะครับ เบาสุดเท่าที่จะเบาได้แล้วเพื่อให้ได้ยินเสียงผมเนาะแต่ถ้าใครบอกไม่ค่อยได้ยินก็ปรับเสียง volume ให้มันดังนิดนึงนะครับ ตอนฟังเนาะ ก็ผมก็จะพยายามพูดให้ได้โทนสูงกว่านี้ได้อีกนิดนึงก็จะดีเนาะ แต่ผมได้เต็มที่ประมาณนี้แหละ เพราะว่า ผมต้องอัดตอนกลางคืนนะครับ ก็ มาอยู่กับเรือประจันบานนะครับ tier 7สายวิจัยโซเวียตนะครับ Sinop เนาะลำนี้อ่านว่า Sinop นะครับที่นี่มาดู stat เลยละกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็ stat นะครับเลือดอยู่ที่ 47,000 นะครับกองกำลังซีเรน 12.5% กันน้ำกันไฟอยู่ที่ 17.51% นะครับ ของการ damage เนี่ยจะกัน damage ได้สูงสุด 15% นะครับก็คือจะลด damage จากกระสุนนะ 15% แล้วก็ลด damage จากตอร์ปิโดนะครับลง 18% ซึ่งถือว่ามันเยอะไหมก็ยังค่าประมาณเดิมนะครับก็คือยัง basic อยู่ที่แบบ สูงกว่าเรือประจันบานเยอรมันนิดเดียวนะครับสูงกว่าเรือประจันบานเยอรมันนิดเดียวกับเรือประจันบาน ฝรั่งเศสทีเดียวกันนะนิดนึงนะครับไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ ทีนี้ความเร็วนะครับความเร็วอยู่ที่ 26.67 นอตซึ่งก็ไม่ได้เร็วมากเนาะเป็นความเร็วมาตรฐานนะครับจาก0ถึง27เราจะใช้เวลา26วิเกือบ27นะครับ การหักเลี้ยว 4.50 องศาต่อวินาทีนะครับใช้เวลาเลี้ยวทั้งหมด15วินาทีซึ่งถือว่าเลี้ยวช้าไหม ค่อนข้างช้านะครับและเรือใหญ่ขึ้นด้วยนะครับใหญ่กว่าหลัก tier 6พอสมควรนะครับ ปืนลำนี้จะเป็นปืนขนาด 406 มิลลิเมตรคือปืนจะใหญ่ขึ้นครับปืนนี่จะเท่านากาโตะพอๆนากาโตะเลยนะครับนากาโตะเรือประจันบานญี่ปุ่น tier 7นะครับจะพอกันเลยหรือเกือบเท่าโคโลราโดเลยนะครับ อันนี้มีทั้งหมด3ป้อมนะครับป้อมละ2กระบอกนะครับมีหน้า2หลัง3เนาะป้อมปืน นะครับ ต่อมาเวลาโหลดนานเหมือนเดิมนะครับคือสายเนี่ยข้อด้อยคือช่วง tier แรกๆกับปืนมันจะโหลดนานกว่าชาวบ้านเขานะครับ 23.50 วินาทีนะครับ ระยะยิงก็ไม่ค่อยไกลนะครับ 13.62 ซึ่งถามว่ามันไม่ไกลใช่ไหมใช่คือมันไม่ค่อยไกลเท่าญี่ปุ่นกับสหรัฐแต่ว่า มันไกลกว่า tier 6ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับสายนี้เนาะ แล้วก็ damage HE ลูกละ 1,050 นะครับโอกาส defense 13% damage AP ลูกละ 1,800 นะครับ เวลายิง C เราจะคูณ damage ไป 250% นะครับตี C แล้วมันจะคูณ damage ไป 250% ป้อมปืนป้อมโอยขออภัยลิ้นพันนะครับก็ป้อมปืน 6.6 องศาต่อวินาทีก็คือจะใช้เวลาหมุน 6.6 องศาต่อวินาที ปืนรองนะครับปืนรองยังมีปืนรอง auto กับไม่ auto เนาะปืนรอง manual นะครับจะเป็นขนาด 152 มิลลิเมตรนะครับก็จะ reload 8 วินาทีระยะยิง 6.60 นะครับ ที่เหลือดูได้เลยตามนี้นะครับ เปิดไปช้าๆต่อมาปืนรองนะครับปืนรองเป็นปืนรอง auto อีกมันจะมีปืนรอง manual ไปแล้วเนาะอันนี้เป็น auto นะครับ ขนาด 130มิลลิเมตร ในรายโหลด 8 วินาทีนะครับ range 4.9 range ก็คือระยะเนาะ 4.93 กิโลนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ AA นะครับ AA ระยะไกล 166 นะครับ ระยะมันจะอยู่ที่ 3.5 3.6 นะครับ ส่วน A ระยะใกล้ 144 นะครับ damage ระยะของมันจะอยู่ที่ 150ไม่ใช่ 150 ขออภัยนะครับ 1.50 กิโล ถามว่ามันไกลไหม A มันก็ไม่ไกลหรอก แล้วก็ไม่ค่อยแรงด้วย คือถ้าเทียบกับ ผมเทียบกันง่ายๆเลย นะครับ เทียบง่ายๆเลยเวสต์เวอร์จิเนียนะครับ เวสต์เวอร์จิเนียยังแรงกว่าเยอะเลยนะครับ แรงกว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรือโซเวียต A ก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ นะครับ ก็กลางๆเนาะสำหรับ Sinop นะครับ ลองไปเทียบกับญี่ปุ่นดูนะอาจจะแรงกว่าญี่ปุ่นนิดนึงแต่ไม่ได้แรงมากกว่าหรอกนะครับ มันจะมีระยะไกลแรงกว่าหน่อยเดียว แต่ระยะใกล้มันเสียเปรียบนะมันแรงสู้นากาโตะไม่ได้ เนาะโอเค ค่าพางอยู่ที่ 11.04 กิโลนะครับ ซึ่งมันก็ ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ คือค่าพางลำนี้มันค่อนข้างเยอะเยอะไปนิด สำหรับผมเนาะ คืออย่างสหรัฐผมว่ามันพอๆกันแต่มันเหมือนพอๆกันหรือน้อยกว่าหน่อย โอเคมากกว่าหน่อยนะครับ เหมือนจะมีลำหนึ่งอะน้อยกว่าหน่อย โอเค โอเค ถือว่าโอเค ขอแก้คำพูดครับ ก็ ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ 11.40 นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นกับสหรัฐแล้วไอ้นี่น้อยกว่านะครับโอเค สรุปก็คือค่าพางค่อนข้างโอเคนะครับโอเค ค่าพางค่อนข้างโอเค ต่อมา มาดูส่วนเสริมนะครับ ส่วนเสริม ช่องแรกผมจะเอาอันนี้นะครับเอาอันนี้นะครับ เอาอันนี้เนาะ เอาเรื่องหมุนป้อมปืนนะครับ อันที่สองเนี่ยเอาเรื่อง ลดโอกาสเสี่ยงติดไฟเนาะแล้วอันที่3ลด damage ตอร์ปิโดนะครับก่อการต่อนะครับ โอเค ต่อมามาดูเรื่องผู้การผมก็เป็นผู้การคนเดิมแหละ <laughs> ยังติด retain แล้วพอเพิ่งย้ายมานะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็แถวที่9แถวที่9เนี่ยเอาอันนี้นะครับ อันที่3เนาะ แถวที่10เอาอันแรกนะครับ11 11เอาอันที่3 12เนี่ยไม่อันที่1ก็อันที่3นะครับ ทีนี้มาดู Elite Bonus ก่อน Elite Bonus เนี่ยแนะนำอันแรกนะครับแนะนำอันแรกไปเลย ส่วนสุดท้าย skill ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือน tier 6โอเคนะครับ ก็คลิปก็เป็นรีวิว ที่อัดไปแล้วละ <laughs> พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ เป็นการเล่นก็ถามว่าเล่น damage ได้เยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่ลำนี้จุดที่มันดีขึ้นกว่าอิสมิวก็คือ ปืนแรงขึ้น แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปได้นะครับ ว่ามันแรงขึ้นยังไงเนาะ ก็ไปรับชมกันได้ครับว่า replay ของลำนี้เป็นยังไงเนาะหรือสไตล์การเล่นเป็นยังไงนะครับเชิญชมได้เลยครับ
Бой начинается.
Команда противника захватила точку.
Виновата.
Высокоточный прицел активирован. Наша команда захватила точку. Команда противника захватила точку. Отличная работа! Приближается авиация противника! Приближается авиация противника! Приближается авиация противника!
Команда противника захватила точку. Пожар на корабле! Цель поражена! Приближается авиация противника. Наша команда захватила точку. Высокоточный прицел активирован. Отличный выстрел! Приближается авиация противника. Обнаружены вражеские торпеды. Ситуация под контролем. Приближается авиация противника. Торпеды! Корпус пробит! Обнаружена течь! Приближается авиация противника. Мы под обстрелом! Пожар на корабле! Попадание! В нас попали! Пожар на корабле! Ситуация под контролем. Высокоточный прицел активирован. Торпеды! Мы под обстрелом! Взял на прицел! Наша команда близка к победе.
Наша команда близка к победе. Отличный выстрел. Попадание. Слежу за целью. Наша команда захватила точку.